ถือว่า ซิโก้นั้นแก้เกมมาอย่างชัดเจนมากนะครับ แก้เกมได้อย่างชัดเจนมีการพิสูจน์ฝีมือเลยนะครับ
จุดเด่นของทีมไทยนี่อยู่ที่บอลเร็วการเคลื่อนที่ซึ่งเราเอามาใช้ได้ในครึ่งหลังดูครับ
โอ้โห
มาเลเซียฟาวสิบเจ็ดไทยฟาวเก้า
แล้วเมื่อสักครู่นั้นแก้ไขจังหวะเดียวกันนะครับแล้วไปเล่นบอลทางซ้ายนู่นครับนี่ครับ
ครับใช่ครับ ครับแต่เขาไม่เจอบอลนะเพราะว่าหนึ่งจะด้วยพลังด้วยด้วยวิธีการเล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็มาด้วยนะครับ
ดูครับดูเท้าโอ้โหดูเท้าชนาธิปครับโอ้โห เหมือนเล่นลิงชิงบอลเลยครับนี่ครับการซ้อมลิงชิงบอลจังหวะเดียวสองจังหวะนี่มีประโยชน์อย่างนี้ครับนี่ครับดูครับโอ้โหชุดนี้
ครับ นี่ครับของซิโก้โอ้โหแม่ มาเลยไม่เจอบอลเลยครับ
ชุดนี้นี่โอ้โห แล้วจะได้ประตูหรือเปล่าครับดู ขวาก็มีให้เลือกยิงไหมครับ
โอ้โหแม่นักได้ลูกนี้จะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เหมือนบราซิลยุคเจ็ดสิบ
โอ้
ที่ส่งบอลกันยี่สิบสี่
โอ้โห
ครั้งนะครับแล้วได้ประตูครับในฟุตบอลโลกโอ้โหครับโอ้โหเสียดายครับกวินเสียดายลูกสามแม่ถ้าได้นี่มา
โอ้โหสุด สุดสุดจริงๆครับสุดสุด โอ้ชุดนี้ ชุดนี้บอกว่าสุดๆจริงๆจากครึ่งสนามนะครับ
ใช่ครับมาเลยไม่โดนบอลเลยนะครับ น่าจะมีใช่ครับ